สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับ อ่ะเกโกลี่เตรียมตัวเข้าท้องนะ
เข้าไงครับ
คือปกติมันเข้าได้นะเกโกลี่ อ่ะ ต้องเดินไปชนถึงจะเข้าท้องได้
โอ้โหเท่อะ
อ่ะ Freddy จะเตรียมปิดท้องนะ
ปิดเลยปิดไงครับ จึ๊บ อ้าวเดินเองเหรอครับ
มันเดินเองอ่ะ หนูบังคับโดยหนู
อ้าว อ้าวหนูบังคับได้ไงอะ
อ่ะพ่อหันกล้องตาอำหนูโอ้เลยนะ มันจะได้เหมือนหนูเป็นคนเล่นนะ เหมือนพ่อเป็นคนเล่น
<laughs> ก็เดินตามอยู่ โอ้เท่มากอึ๊บอึ๊บ <laughs> เออไม่ต้องเล่นเองแฮะ เจ๋งมาก
เดี๋ยวพ่อไม่เมื่อยนิ้วใช่ไหม
เออไม่ เออสบายดี ไปไหนครับเนี่ยจะพาผมไปไหนครับ
ไปที่เวทีร็อก
อืม จัดคอนเสิร์ตกันเหรอครับ
ใช่ครับตรงนู้นน่ะ
อืม โอ้โห แกรมร็อก Freddy ร้องเพลงเลย ร้องเพลงเพราะซะด้วย ฮะ
ผมปล่อยคุณออกมาเอง
อ้าว กำลังสนุกเลย
เออ No error error
ทำไม error
No error
อย่าเพิ่ง error
No error
มีจระเข้มาแล้ว <laughs> ใครนะ
หนู error ตัวหนู error
มอนโก เมอรี่
error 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 หนู error
เอาเอาเอา
หนู error หมดแล้ว
เอา <laughs> ใจเย็นเพื่อน
ตายดีกว่า ตายดีกว่า
เอา มอนโกเมอรี่เกเตอร์ก็ สั่นใช่
มอนตี้
มันตี้สั่นเชีย
โอเค เปิดก่อน เปิดท้องก่อน อ่ะพ่อเข้าไปในท้องเลยนะ
อืม
เข้าไปในท้องหนูเลยนะ เตรียมตัว
ฟิง
เลยนะกิกาลี่ เดี๋ยวจะ ไปที่ห้อง Daycare Center
ไปตรงไหนครับ
Daycare Center
นั่งพักก่อน ไปต่อ นี่ผมควบคุมไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ขอชาร์จก่อน หนูพลังจะหมด หนูแบตจะหมด เห็นแชทหนูไหม low power
ชาร์จแบตยังไง
ตรงนี้ เข้าไปสิ เข้าไปก่อน
<laughs>
คลานเข้าเลยเพราะตัวใหญ่เกิน ตัวสูงเกิน ชาร์จตรงนี้เลย
อืม
พลังหนูเต็มแล้ว พลังหนูเต็มแล้ว แบตหนูเต็มแล้ว เราพูดว่า full power หนูพิมพ์ผิด
นะฮะ พลังเต็มแล้ว
full power ใช่ไหม พูดติดอ่างจังเลยแค่ติดอ่างใช่ไหม
อืม
นั่นก็คือ
ไปไหนต่อดีครับ
มาตรงนี้ กดไป ไปที่ Daycare Center ไป
เอ้า เปลี่ยนไงอ่ะ เมื่อกี้ป้ายโฆษณาไม่ใช่เหรอครับ อะไรอ่ะ
กูนี่อยู่ในท้อง
ประตูวาร์ปเหรอ
เปิดไฟก่อน เพื่อนบอกว่าเยี่ยมมาก เปิด หนูสามารถเปิดไฟตัวเองได้แต่ว่าไลไอของพ่อโอเค
เปิดไฟยังไงครับ อ่า
เป็นเปิดไฟแล้ว อ้าว ต้องนั่ง ต้องนั่ง นั่ง นั่ง
สไลเดอร์เหรอ
นั่ง เตรียมสไลเดอร์นะ
เอาหัวทิ่ม โอ้โห น่าสนุก
คือผมมองไม่เห็นน่ะ
ทำไมมันมืดขนาดนั้น เปิดไฟยังไงครับ เห็นนั้น
โอเค เขียวไปทางเขียว ไฟดับแล้วนะเพื่อน เกกโกลี่ไฟดับ อ่ะ คุณเกกโกลี่เกกโกลี่ อ่ะ คุณเกกโกลี่
ครับ
เล่นต่อไปเลยนะครับคุณ
ครับคุณ
Freddy จะพาไป
อ้าวทำไมมืด
มีคนปิดไฟ มีคนปิดไฟ มอนตี้อย่าปิดไฟเดี๋ยวดวงอาทิตย์อยู่ไม่ได้
อืม
เพื่อนบอกว่าใจ จะเปิดไฟเดี๋ยวเพื่อน
เมื่อกี้ซันเหรอครับ
ใช่ครับ เปิดไฟ โอเค ผมมีไม้อะไรเนี่ยทำไมยืดยาวจังเลย ไม้อะไรเนี่ยทำไมต้องยาวขนาดนี้ ไม้
ไมค์ที่มีขาตั้งครับ
อะไร โอเคทำไมเดินไม่ได้ เดินไม่ได้ นี่ปกติใช่ไหม เดินเองเลย
อือฮึ
เราขอรีเซ็ตทั้งคู่ก่อน
อ้าวออกต่อไปไหนอะ
ต่อไปเล่นแบบ โคลาแบบ เพื่อนบอกว่า yes อีกแหละ จะ yes ทำใหม่ กับเบล เล่นเป็น วิลเลียมเอฟตัน แบบตัวละครภาคแรกสุดเลยนะ วิลเลียมเอฟตันเนี่ย
อือฮึ
เล่นต่อเลย
ครับ
หนูจะเป็นหุ่น animatronic ที่ชื่อว่า Freddy Fazbear อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่เกมล็อก Freddy
ครับ
Freddy Fazbear
วิลเลียมอัฟตัน
มันคือ Freddy Fazbear
<laughs>
รู้สึก อ่ะ
เข้าไปไหม
หนูคือ Freddy Fazbear อ่ะ
ครับ
ตัวนี้เข้าท้องไม่ได้ เปิดท้องไม่ได้
อ้าว ทำไงอ่ะ
คือบางหุ่น animatronic เข้าท้องไม่ได้ อ่ะ เล่นเลยพ่อ ตามหนูไป ตามหนูมา
ไป
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะมีความหลอน จะมีความหลอน จะมีความหลอนตรงตานะ
ไหนอ่ะ
ดูตัวหนู ดูตาของหนูนะ เดี๋ยวจะทำให้หลอน
<laughs> ตากระพริบเหรอ
นะครับ ตากระพริบ
อืม <laughs> อืมอืม อืม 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 ไงต่อดีครับ
คุณพระ ผม ตา
เอ้า
ย
ไปไหนแล้วเพื่อน
คือจริงๆแล้ว Freddy Fazbear เนี่ย เขาไม่ช่วยเรา
เอา
เขาไม่ช่วยเรานะ
ไม่ช่วยเราเนี่ย
คือคนเอามีดไปสับเขา
โหดจริง
วิลเลียมออฟตันน่ะ คุณเป็นมนุษย์ก่อน
ตัวไหนมันนึก
พอเล่นเป็นกอลี่เหมือนเดิมนะ เก็บ กอลี่เพลย์
ไงต่อ ปึ๊บ
หนูเป็น Freddy
เข้าตัวหน่อย
เปิดมา
เอาใครเหยียบผมเนี่ย
ไม่มีใครเหยียบหรอ เข้ามาในท้องต้องเดินชนหนูรอบหนึ่งก่อน ต้องเดินชนหนูก่อน
แวบ
เตรียมตัว บีบย่าง เตรียมตัวบีบ
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้บีบย่าง
ฮ่าฮ่าฮ่า
บีบเป็นเนื้อบดเฉยๆแต่ว่าพูดเล่น
โอ้โหด
อ่ะ ฟันหนูเป็นอย่างนี้ ปลาแหลมคมไหม
ฟันแหลมคมเลย
เล่นต่อ พ่อ
ครับ
หนูสามารถเล่น ด้วยนะ หนูจะพาเข้าไปที่ อีกที่หนึ่งนะ นั่นก็คือ ที่ไหนเนี่ย ขอไปจุดนั้นก่อน ขอเล่นก่อน
ครับ
ไปที่ด่านไหนดีโซนไหนดี ไป สนามแข่งล็อกซี่
อยู่ไหนครับ
หนูพาไปแล้วนะ ต้องเข้าไปที่ป้ายโฆษณา ห้องไหน ก็สามารถ รอก่อนนะ คือล็อกเซนอัน นี้
ครับ
คือ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย เดี๋ยว ยังไม่ได้โดนอะไรเลยกด
แชทเป็นแชทป่ะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อนเนี่ย
ว่า
รีเซ็ตก่อน คือ เข้ามา
เรามาเล่นกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมเป็นตัวไหนเนี่ย
แยกกวารี่เหมือนเดิม
เบเกอรี่
ผมเปิดท้องก่อน
เข้าไปยังไงนะ
ชนคุณ
ปิ้ง
ชนหนูรอบหนึ่ง
โอ้ ชอบจังเลยไม่ต้องเดินเอง
มารู้สึกงงในการเดินของหนูไหม
งงครับ
พ่อพูดให้ชัดกว่านี้ได้ไหมให้ตากว้างกว่านี้
งงครับ <laughs> เอ้าไปทางไหนครับเนี่ย
หนู error อะหนูพังอะหนูพังระบบหนูพัง
เออแล้วเอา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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาซ่อมเร็วซ่อม
ซ่อมตรงไหน
ไปทางไหนอ่ะ
ระบบหนูพังหนูต้อง นั่งเพื่อเข้าไป
อ่า ชาร์จแบตนะครับ
ชาร์จแบตก่อน เข้าไป ชาร์จแบต ชาร์จก่อน แล้วใครมารบกวนตอนหนูชาร์จเนี่ย
ผมอยากชาร์จ
Freddy ปิดเครื่องก่อน อู้ รอสักครู่ หนูชาร์จตัวเองเสร็จแล้วหนูชาร์จตัวหนูเสร็จแล้ว
ครับแล้วไปไงต่อ First person เหรอ
ไปแบบ first person หมุนกล้องตามเลย ตรงนู้นคือ Day Care Center
ครับ
นี่คือ Day Care Center
อ่า
อ่ะ เราจะมาส่งของพ่อมาเล่นที่นี่
ครับ พาผมไปด้วย
เปิดไลท์
แสงอยู่ไหนครับ
แสงมันอยู่ที่หนู
โอเค
พ่อไม่ได้เปิด อ่ะ มืดสนิท งั้นเปิดไลท์ บังพังมาพังของกันดีกว่า Freddy อย่างตัวหนูนั้น
ครับ
ต้องมา ทำนู่นนี่นั่น มาตรงนี้
ตรงไหนครับ
เปิ ด Drink Energy จะวิ่งเร็วมาก
อย่าวิ่งเร็วมากครับเดี๋ยวผมตามไม่ทัน
หนูอยู่ข้างใน ของพ่อไม่เป็นไรหรอก เอ้ย
ครับ กดนะครับ
เดี๋ยวจะ มีความร้อนโผล่มานั่นก็คือ Golden Freddy นั่น
อ้า
นี่
<laughs> ตกใจ คุณสั่นทำไมคะหนาวเหรอครับ
คือเป็นหุ่นเก่าๆที่ เคยกินเด็กคนหนึ่ง
อืม อืม ดูเหมือนคุณไม่ค่อยสบายนะครับ สั่นจังเลยครับ เอ้า หายไปไหนอะ
ตายหุ่นบอลนี้ตายแล้ว
ไม่
เดี๋ยวจะมีความหลอนอันที่สอง นั่นก็คือหุ่น animatronic ที่ชื่อว่า Freddy Fazbear ไม่ใช่ Freddy ธรรมดานะ เอ้ย เป็น Freddy ธรรมดา เจมล็อก Freddy คือจะใจดีกับเราแล้วตัวนี้ โหดแน่นอน โหดแน่นอน
อืม
โหดแน่นอน ไปที่ daycare center ด่วนตัวเรา ผมจะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรในความมืดอยู่ นั่นก็คือ Freddy Fazbear รอสักครู่หนึ่งนะ
มันคือ
ถ้าเกิดปิดไฟแล้วคุณจะเห็น
ครับ
Freddy Fazbear Freddy Fazbear จะมาแล้ว จะมาแล้ว
ครับ
Freddy Fazbear ไฟมืดนะครับ มันจะมี Freddy Fazbear โผล่มา นี่ ตัวนี้
มาทำอะไรกันครับ
เดี๋ยวจะมีเสียง หนึ่ง ดูนะ มันจะหลอนใส่คุณ
ครับ
มันจะหลอนใส่คุณ
อึ๊บ โอ้ย สวัสดี
ดูนี่
ครับ
หลอนไหม
หลอนตาขาวเลยครับ
ตากระพริบด้วยไหม คือตอนความมืดเนี่ย แล้วก็จะมีความหลอนโผล่มา นั่นก็คือ jump scare ของเขา งั้นก็คือจะมีทั้งตาหลอนมากกว่าเดิม คุณต้องมายืนตรงนี้ก่อน ก่อนจะมีตาหลอนๆ Freddy จนเป็น จะตกใจแน่นะ
ครับ
คุณจะตกใจไหม
ไหนครับ
นี่ Freddy ตรงนี้จะ jump scare ดาวเราไหม
อืม
จะเป็นแบบนี้ หลอนไหม
หล่อนะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> ไม่เอาหัว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับ สวัสดี